วันนี้ฮันนี่จะพาคุณหัวยุ่งมาเป็นไรเดอร์ส่งอาหารรอบดึก แต่ว่าลูกค้าไม่ได้มีแค่คนแต่มีผีด้วย และพวกเราจะต้องส่งออเดอร์ให้คนเท่านั้นถึงจะรอด งานนี้พวกเราสองคนจะเอาชีวิตรอดจากคืนนี้ไปได้หรือไม่ ไปแว้นกันเลย
เฮ้ฮันนี่ เธอนี่ชอบพาฉันมารับงานกลางคืนประจำเลยนะฮันนี่
ช่วงเนี้ยร้อนเงินนะเห็นว่าปรสิตอยากกินนูเทลล่า
เท่าไหร่ก็ไม่พอสักทีเนี่ย
ก็เนี่ยเนี่ยแหละเนี่ยฮันนี่พยายามหาเงินมาให้บรสิทธิ์นะ เอาดีๆคืนนี้ฮันนี่จะได้ติปไหมไปดูกันเถอะ
ป้าฮันนี่เราไปเป็นไรเดอร์กันดีกว่านะวันนี้
ไปกัน
ฮันนี่เราเป็นโกเปแหละ ไม่ใช่แก๊ปนะเราเป็นโกเป
เอ๊ะ
นี่วู้
มาในร่างใหม่เลย
โอ้บรรยากาศดูแบบว่าน่ากลัวมากโอ้นี่ฮันนี่ออเดอร์มาแล้ว
เอาล่ะ ออเดอร์เข้าแล้ว เอ๊ะนี่คือร้านอะไรเอ่ยนะ
อ่า เออคุณลุงขายอะไรครับเนี่ย
ขายอะไรอ่ะน่ากินจัง
เออฉันขายก๋วยเตี๋ยวนะอ่าเดี๋ยวนะฮันนี่นี่คุณนี่คุณลุงหรือคุณป้าวะ
ตัวแม่ตัวมัมหรือเปล่าคะคุณลุง
ดูหน้าเป็นคุณลุงอะแต่ว่า
<laughs>
เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งฮันนี่ฉันชอบมาก
เอ๊ะ
เออคือว่าคุณ
เนื้อหมูหรือเนื้อคนเนี่ย
คุณลุงครับผมขอถุงหนึ่งก่อนเลยได้ไหมไม่ส่งลูกค้าผมขอกินก่อนเลยได้ไหม
ฮันนี่ด้วยฮันนี่ด้วยหูน่ากินมากเลยดูสิ
ฮันนี่ฮันนี่ฉันได้ออเดอร์มาแล้วฮันนี่
เฮ้ยตรงนี้มีอะไรอ่ะมีกล้องเลยเหรอ
ได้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 
ฮันนี่ว่าเราอย่าเสียเวลากันเลยดีกว่า ไปส่งของกันเอ๊ะ
ไปสปอนมอเตอร์ไซค์ฮันนี่มานี่ฉันเรียกมอเตอร์ไซค์มาแล้ว
รถอยู่นี่ เอาคุณหัวยุ่งขับเลย
โอเคฮันนี่ปลดเบรกมือ let's go
ไปเล ยเห็นมันมีแบกมือตรงไหนเนี่ย
โอ้ยฮันนี่ดูบรรยากาศแบบต้นกล้วยนะฮันนี่
โอ
นี่คือบ้านนอกบ้านเราดีๆนี่เลยนะโคตรน่ากลัว
้ มันน่ากลัวมาก
น่ากลัวจัดเลย
แล้วคือยังไงเราเนี่ยรับงานกะดึกกันตลอดเลยนะคุณหัวยุ่ง
แล้วทำไมเราไม่กินกะเช้าบ้างวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเบรกเบรกเบรกโอ้โห
เอ๊ะ เอ๊ะเขาคนหรือผี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยโอ้โหโดดลงก่อน
เฮ้ยคนคน
เออเขาบอกให้ใช้ดวงตาที่สามได้อ่าใช้แป๊บเดียวใช้แป๊บเดีย่วซื้อสองไงฮันนี่
เฮ้ย อา ปึ๊บเดี๋ยวฮันนี่ต้อง
อ่า
ฮันนี่ต้องลงไปส่งของก่อน
โอเคฮันนี่ส่งไปเลย
มาแล้วค่ะ
Matur nuwun, iki dikasih tipsnya.
ฟังแล้วกูงงนะมึงรู้ไหม
โอ้โหทำไมเสียงมันเอ็กโคนะ
เสียงก็น่ากลัว
ฮันนี่มันน่ากลัวนะเนี่ย
อย่าลืมปฏิบัติตามกฎนะคุณหัวยุ่ง
โอเค เย้ย
เรากลับไปรับออเดอร์กันบรรยากาศ
นี่รถแรงรถแรงรถแรง
ต้นตานีโอ้ยเอา
เอ้ย
โอ้โห น่ากลัวมากคุณหัวยุ่ง
นี่ นี่
สวัสดีค่ะฮันนี่รับออเดอร์
ไปเลยฮันนี่ มาขึ้นมาเลยฮันนี่
ปะเดี๋ยวฮันนี่ไปส่งก๋วยเตี๋ยวก่อน
โกเจ็ก Let's go ไปคนที่สองเลย
โกฟู้ดอะไรเนี่ย นี่คือแบรนด์อะไรโกฟู้ด
โอ้ฮันนี่
ขับซิ่งมากเลย
แน่นอนเดี๋ยวเราจะสอบช้อปปิ้งกันนะอุ๊ยเดี๋ยวนะ มาบ้านหลังนี้แหละฮันนี่โอ้
เอาถึงแล
โอ้โหดูฮันนี่ดูดูทรงผมก่อนคุณพี
้ว
ต้องให้กลับ่ด้าน
โอ้คุณพี่เหล่ท่อมากเลย
ปัดเป๋ข้างหนึ่งด้วยโหไหนใช้ตาที่สามดิคุณพี่ครับก๋วยเตี๋ยวมาแล้วครับกินคนแหละฮันนี่ฉันส่องดูแล้ว
เอ๊ะหน้าตา เขา เขาใช่คนหรือเปล่า
Matur nuwun.
อ่า
ไม่เป็นไรนี่ภาษาอินโดฮันนี่นี่บ้านเขาเราจะเข้ามันไม่ได้
อ้าวคุณหัวยุ่งเข้าไปทำไมนั่นน่ะ
ฮันนี่ตรงนี้มันดูน่ากลัวดีนะอุ้ยฉันขนลุกจริงๆกันเนี่ย
เอ๊ะเดี๋ยวนี่มาดูซิเกิดเลย
<laughs> โอ้กูละเกลียดเสียงโทรศัพท์มาเหลือเกินเลย
เอ๊ร้านนี้เขาขายอะไรอ่ะ
รับออเดอร์ก่อนแล้วกัน
เฮ้ยก็คุณลุงมาแล้วค่ะนี่มารับออเดอ
รับออเดอร์ฮันนี่เดี๋ยวฉันกลับรถรอ
ร์ ทำไมมันวิ่งช้าจังเลยอ่ะ ร้านคุณลุงนี่ขายดีเหมือนกันนะเนี่ย
นั่นน่ะสิดึกดึกดื่นมีแต่คนสั่งเต็มไปหมดเลยฉันสัมผัสได้ฮันนี่ว่าออเดอร์ที่สามมันต้องมีอะไรที่น่ากลัวแน่นอนมันต้องไม่ธรรมดาฉันเริ่มขนลุกแล้วฮันนี่
เอ๊
จาก map ดูเลี้ยวซ้ายข้างหน้าโอ้โห
แล้วก็เลี้ยวซ้าย อ้า ย
ทุกบ้านคือปิดไฟเงียบหมดเลยฮันนี่
มันแปลกๆไหมอ่ะเอ๊ที่นี่ที่ไหน
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วนี่อ๋อเอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะถึงหรือยังเนี่ย
มันยังไม่ถึง
อ๋อนี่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 โอ้นี่อีด
เดี๋ยวคุณหัวยุ่ง
อุ้ย
ฮันนี่ว่าคนนี้อ่ะ
ทำไมดูน่ากลัวจังเลยอ่ะ
มีสิทธิ์จะไม่ใช่คนนะ
เหมือนคุณยายวรนาถเลยฮันนี่
ฮันนี่ขอใช้ตาที่สามแป๊บนึงนะ
ส่องดูดิ
เอ
เอ๊ะเหมือนจะเป็นคนธรรมดาเลยนะฮันนี่เดี๋ยวฉันมาส่งให้แล้วกันนะ
๊ เอค่ะ
อ่าครับคุณป้า
มาตุรนูบุน
ไม่มีปัญหากินดึกนะเนี่ยเฮ้ยผีกำลัง
อ่ะ
กลับไปที่บูธแล้วนั่งกลับไปที่บูธแล้วนั่งขึ้นมาหานี่นี่ขึ้นมานี่
ไปเลยไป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 
ต้องกลับต้องกลับไปที่ต้องกลับไปที่ร้านแล้วรีบนั่งแล้วรีบนั่งที่เก้าอี้
ไป เร็วเร็ว เร็วเร็วเฮ้ย เฮ้ย
โอ้รีบไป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 
เร็ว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 
รีบไปรีบไปเร็ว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 โอ้
เร็ว คุณคุณหนูยุ่ง
เขาบอกเขาบอกว่าให้กลับไปที่ไปกลับไปที่ร้านแล้วก็รีบนั่งบนเก้าอี้เหรอ
เออ
โอ
ขับดี้ๆขับดีๆ
ย โอ้ยโอ้ยน่ากลัวจังเลย
เอ๊
เฮ้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายอ้าย
ะคุณหัวยุ่งขับดีๆ
อุ้ย
ฮันนี่กลัวฮันนี่กลัวไม่ไหวแล้วเนี่ยโอ้ย
กลัวกลัวเหมือนกันนะเนี่ยนี่ฉันฉันกลัวเหมือนกันนะฉันฉันดู
เฮ้ย
ถึงแล้ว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 
แล้วทำไมมันกดแปลกๆกดแปลกๆคุณหัวยุ่ง
ลงนั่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 งกันนี่มานั่ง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 
อ่ะแล้วมันเดินช้ามาก
มานั่งที่นี่มานั่งที่นี่
อ้า
นั่งลงนั่งลง
เฮ้ย เขาให้เรานั่งทำไมอะ
จะจะเราทำถูกกันหรือเปล่านี่
ไม่รู้
นั่งไปก่อนละกันนะ
โอเคเรานั่งไปก่อน เกิดอะไรขึ้นน่ะ
อ่า เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนี่หูนี่
เฮ้ย ฮ่า
โอ้ย นั่นมันศพลอย
เฮ้ยเอออันนี้ว่ะอ้า
โอ้ยโอ้โหเวลาเจอผีเราก็ต้องรีบกลับมาที่นี่แล้วก็รีบนั่งเลยนะ
เอ
นี่เอ่อหลังนี้เหรอเฮ้ยอันนี้
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อันนี้เอ้ย
เอ๊ะ
มันรูปร่างแปลกๆเออเดี๋ยวนะพี่สั่งก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมครับเออเราเราส่งออเดอร์เลยแล้วกันนะนี่นะ
โอเคค่ะ
เออหนึ่งสองสามปึ๊บก๋วยเตี๋ยวครับพี่ฉันก็เลยจะเสียสิเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยฮันนี่ฮันนี่
อ้า
อันนี้ขึ้นขึ้นรถดีกว่าขึ้นรถขึ้นรถเคล็ดลับมึงสิ
เฮ้ย ไม่มีเพื่อนนะ
เพื่อนขับไรเดอร์นี่ไงฮันนี่
เอสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับเพื่อน ว่าไงเพื่อน
อะไรอ่ะ
มีคนสั่งพิซซ่าแต่ไม่มีใครอยู่ที่นี่เลยบ้านมันดูผีสิงมากฉันตรวจสอบออนไลน์ความจริงก็คือบ้านหลังนี้มีผีอย่าสั่งอาหารจากบ้านหลังนี้เลยแปลว่าบ้านหลังนี้คือบ้านร้างฮันนี่
มีคนสั่งพิซซ่า มันแน่นอนล่ะค่ะเพราะว่าบ้านหลังนี้มันคือบ้านร้างเดี๋ยวเราไปต่อกันเลย
ต่อเลยเนาะ ต่อเลย
เอ เอาล่ะ ออเดอร์ต่อไปเอา
มีคนสั่งออเดอร์พิซซ่าแต่ไม่มีใครอยู่เลยบ้านหลังเมื่อกี้ อุ๊ย
เอ๊ะ
โอ้นี่มันฮันนี่
นี่มันสุสาน
ฮันนี่ ฮันนี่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 ว้าฮันนี่
เฮ้ย
ฮันนี่เฮ้ย มึงออเดอร์อยากกินก๋วยเตี๋ยวเหรออ้าว
เฮ้ย
อ้าว
ฉันควรออกจากสุสานก่อนที่พวกเขาจะพาฉันไปด้วย
อ้าวตายเฉยเลยฮันนี่
คือกลัวมาก
ฮันนี่ฉันคิดว่าเมื่อกี้ที่พวกเราตายกันนะนะถ้าเกิดว่าเราไม่เจอลูกค้าฉันคิดว่าเราต้องรีบขับออกจากห่างที่นั่นที่เร็วที่สุดเลยเลยนะ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่ฉันคิดว่าชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาไปเลยค่ะ
ฉันรู้สึกว่ามันจะมีความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ออเดอร์ที่สามเป็นต้นไปอันนี้
ฮันนี่ก็คิดว่าอย่างนั้นเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่ยกล้อโชว์ยกล้อ
โอ้โหคุณหัวยุ่ง ใจหายใจคว่ำ
รถมันซิ่งนะฮันนี่เบรกวึบนี่โอ้ย
แน่นอน มารับออเดอร์ค่ะ
ชัวร์เลยฮันนี่ฉันหวั่นใจกับออเดอร์นี้มาก
ฮันนี่ก็ว่ามันน่าจะเจอแล้วแหละนะ มันออเดอร์ที่สี่
นี่ต้องผีแน่ๆฉันมั่นใจถ้าไม่มีคนฉันจะไม่จอดเลยฮันนี่
อุ้ย
ถ้าไม่มีคนฉันจะไม่จอด
ไม่มี
เห็นไหมฮันนี่ไปเลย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 ฮันนี่
ไม่มี ไม่มี ไม่มี
ฮันนี่ทำยังไงอ่ะ
เฮ้ย คุณหัวยุ่งเราต้องตรงไป
อันนี้ฉัน ฉันต้องตอนที่สามดิฮันนี่ฉันหรือว่าพวกเราควรจะเข้าไปข้างในบ้านหลังนี้อ่ะ
จริงเหรอ
ต้องเดินเข้าไปที่หน้าบ้านหน้าบ้านสีเขียวนี่ลูกค้าอยู่หน้าบ้านสีเขียว
เออเออ
เอาเลยนะก๋วยเตี๋ยวมาส่งครับลูกค้า
พี่เตี๋ยวมาส่งค่ะ อะไรขึ้นอ่ะ
อ้าว สวัสดีครับก๋วยเตี๋ยวมาส่งครับ
ไม่ได
ไม่ได้
้
โอ้ฮันนี่ฉันคิดว่าเราต้องเอาออเดอร์กลับไปที่ร้านแล้วเหรอนะอ่าเถ้าแก่ครับพอดีว่าไม่มีคนอยู่บ้านนั่นเลยอะครับ
ใช่ใช่ใช่คุณได้รับเงินคืน
อ๋อฮันนี่
อ๋อค่ะ
ฉันว่าเมื่อกี้เราโดนแล้วแหละเพราะว่าออเดอร์ที่เรารับเมื่อกี้มันไม่มีคนอยู่ฮันนี่อุ้ย
ได้เขาบอกให้เราสวดมนต์
ออเดอร์นี้เขาบอกรู้สึกหนักฮันนี่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนคนล่ะ
เอาอีกแล้ว
ฮันนี่
เอาอีกแล้ว
ฮันนี่มีประตูเปิดละนี่เออ
ไหนอะ
นี่เราจะต้องเข้าไปส่งข้างในเหรอเออนี่อันนี้อันนี้เราเปิดตาที่สามสิอันนี้
อุ้ย เดี๋ยวนี่บทปาที่สามแป๊บนึงนะ
ใจตัวเอง
อ้า
เออนี่มันนี่
มีผี
เออเออทำยังไงดี
มีผี มีผี มีผีอยู่หลังรถมีผีอยู่หลังรถ
ทำยังไงดีฉันว่า อันนี้ถ้าเราถ้าถ้าเราเปลี่ยนรถผีจะตามเราไหมอันนี้
เออ นั่นสิ
ลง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 เออนี่นี่ผีอยู่ไหนผีอ๋ายังนั่งกันนี่อยู่วะเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนรถอันนี้เปลี่ยนรถเปลี่ยนรถ
เราลองดูซิ มันยังอยู่ไหม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เรียกรถใหม่เรียกรถใหม่อ่าไหนไหนอ้าวก็ยังนั่งอยู่
อ้าว
ทำเพื่ออะไร
เดี๋ยวครับเออฉันขอพักพิงจากพระเจ้าเออ
ค่ะ เอ๋ เขาให้เรามาสวดมนต์
เอาผีหายไปแล้วฮันนี่
อ๋อ ผีตามเรา เราเลยต้องมาสวดมนต์
เหรออ๋อนี่คือที่สวดมนต์อย่างนั้นเหรอ
เป็นอย่างนี้นี่เอง
แล้วแล้วเดี๋ยว
ผีถึงหายไป ตอนนี้ไม่มีผีแล้วนะเนี่ยเห็นไหมไม่มีแล้ว
ไม่มีผีแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้อย่างนี้นี่เองแฮะ
ฮ่า
วึบ นี่นี่
โอ้โห ขับซิ่งมาก มา เดี๋ยวเรา
อันนี้นี่อันนี้อันนี้ดูฉันดู มามาดิ
เราจึงเด็กกันเป็นหลุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วมีมีคนอยากกินก๋วยเตี๋ยวต่อฮันนี่
โอเค
เร็วเดี๋ยวเขาจะหิวเอาขนาดนี้น่าจะเป็นเวลาที่ดึกพอควรใครสั่งเวลานี้นะ
นั่นน่ะสิคะ
ฮันนี่เดี๋ยวเราหยุดคุยกันก่อน
อะไรคะ
ฮันนี่ฉันดูจากแผนที่
โอ้ my god นี่มันบ้านพิซซ่า
บ้านะฮันนี่นี่มันบ้านที่ที่เพื่อนเราบอกว่ามันไม่มีคนอยู่นี่นะ
ใช่บรรยากาศ
เฮ้ย
ดูบรรยากาศ
เอาแล้ววันนี้ฉันว่าเราเจอแล้วล่ะบ้านนี้มันไม่มีคนอยู่นี่นะ
ดูบรรยากาศ แล้วเราจะทำยังไงต่อเราต้องไปส่งเลยเหรอ
เฮ้ยฮันนี่เอ้ยนั่นไงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เออนี่คนหรือเปล่า
แต่เขามันเป็นบ้านร้างนะเดี๋ยวฮันนี่ขอดูก่อน
เฮ้ย เอ้าก็คนปกตินี่หว่า
เอ๊ะคุณหัวยุ่ง
เฮ้ยฮันนี่เออเดี๋ยวฉันลงไปแล้วกันนะ
เออไปด้วยกัน
เออสวัสดีครับคุณพี่สั่งก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมครับ
คุณพี่ขาคุณพี่สั่งอะไรอ่ะ
เออโอเค
เอ๊ะหน้าคุณพี่นี่แปลกๆอยู่นะ
ผมส่งไปเลยแล้วกันเฮ้ย เฮ้ยอะไรกันเนี่ย โอ้โหฉันควรจะฟังพนักงานเดลิเวอรี่พิซซ่าจะไม่ควรจะเสิร์ฟให้คนที่อาศัยอยู่ที่นี่เออ
ฮันนี่บอกแล้วฮันนี่ว่าแล้ว
ฉันน่ะคิดว่าเริ่มตาใหม่แล้วมันไม่นับว่ะฉันไม่คิดว่ามันบ้านหลังนั้นมันมีผีอ่ะบอกแล้วไม่เชื่อ
ค่ะ แล้วมรสิทธิ์ก็ไม่ได้มาด้วยอ่ะ
เออใช่นะสินายมันมาพูดได้ยังไงเนี่ย
โอ้มันบอกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ฮันนี่ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ฮันนี่ด้วยวันนี้ฮันนี่ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยเย้
หวังว่าเธอจะไม่รับงานการดึกอีกแล้วใช่ไหมฮันนี่
รับสิ
โอ้ย